มามา
เอาทดสอบก่อน
แซลมอนมาดูอะไรวันนี้ลูก
อันนี้ซ้อมยังไม่เอาจริง
แซลมอนครับซันฟาน
อันนี้ซ้อมก่อนนะ
โอ้ยได้ได้ตัวเล็กด้วย
ซ้อมก่อนเดี๋ยวเอาจริงอันนี้เดี๋ยวต้องซ้อมตรงนี้ซ้อมวันนี้ซ้อม
อะไร โอ้ยหนักเหรอ
ใช่ไหมตัวใหญ่เอามา
อะไร
โอ้ยนั่นไง
อะไร นั่นไง
อืม
รู้ละ
ไปนั่นมันไม่ใช่ที่ไหนป๊าป๊า
ไปได้ไปเลย ไปเลยฟานระวังมดนะ
แกเวิร์งนั้นแหละ มุมนั้นแหละ
ดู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 ทางนู้นโอ้โหพอดีเลย
นี่นี่เดี๋ยวดูทางนี้แซลมอนดูทางนี้ดูพี่เขาสิ
เดี๋ยวอาจารย์ลองก่อนดิ
ทางนั้นนู่นทางนั้นนู่น
แซลมอนดูทางนี้ ฟาน นี่ดูทางนี้ลูก ไปมาดูทางนี้ อ่ะไปไป
ฟานระวังมดลูกเดินไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 เลยตรงนั้น เออน่ะไปเลย
ปลาเยอะมาก
จะพี่จับมาตรงนู้นเหรอ
แต่มันไปไหน ไปดูเหรอ ยืนอยู่ตรงนี้เลยลูกเฮ้ย
นี่นี่แซลมอนดูนี่นี่แซลมอนนี่ดูพี่เขานี่แซลมอน ทางนี้นี่โย แซลมอน ทางนี้นี่ลูกดูนี่ โอ้
ครับ
ค่ะ
ม่อนม่อนม่อนฝั่งนี้ก็มี
นั่นน่ะพี่เขาจะพี่เขาจะทำแล้วลูกพี่เขาจะทำแล้ว
หนูเล่นได้สองตัวเลย
ได้กี่ตัว มาดูแซลมอนดูนะแซลมอนดูโอ้
อืม
อืม
อันนี้ได้เยอะม่อนอันนี้ได้เยอะ
ได้ยัง
รอดูรอดู นั่นไงนั่นไงติดเลย
เออ
ชอบชอบชอบ ตื่นเต้นนะ
เป็นไงลูก เป็นไงแซลมอน
เอออ่ะ
เป็นไรครับ
ดีใจดู
ดีใจได้ดูเหรอไหนหันหน้ามานี่สิ หันหน้ามานี่สิ ดีใจไหม ว้าพูดดีๆหนูหนูพี่เขาดึงขึ้นแล้วแซลมอนพี่เขาดึงขึ้นแล้วได้เยอะไหม
เออเล่นเลย ปานระวังมดระวังมดเดี๋ยวจับตรงนั้นเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นมาปานมดอ่ะเห็นไหมน่ะเต็มเลยน่ะ
ก็
ครับ มดน่ะ
ดูนะแซลมอนพี่เขาได้เยอะไหมพี่เขาได้เยอะไหม
ยังไม่โดนเลย ไม่มีอะไรเลย นี่นะปลาตะสีเหลือง
มามาพาลงมาดูมาดูตรงนี้ มาลงไปดู
โอ้มันเห็นไหม
ตา นา ที่ป๊าป๊าได้ยัง นั่นแหละจะบอกประตูตรงนู้น ตรงนู้นเหรอ
โอ้แซลมอนนี่พี่เขาได้เยอะเลยลูก
แซลมอนจะขึ้นไปไหนมดเห็นไหม
มดมดกัดตรงนั้นมดกัดลงมาลงมา
นู่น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 
แต่มันจะไปเล่นสนามตรงนู้น
เอาเดี๋ยวดูปลาก่อนนะพี่เขาได้ปลาเต็มเลยแซลมอนมาดูปลาเร็วปลาเต็มเลย ดูนะดูนะโอ้โห
ว้าว
เออแซลมอนขอพี่เขาตัวหนึ่งเลยเอาไปเลี้ยง